หกโอ้ยก็จำไม่เฮ็ดสกปรกแต่บัดนี้ คิดอยู่ในใจดอกว่าบ่กล้าเว้าดอก กูมีร้านมึงเด้พะนะกูสิเฮ็ดสะอาดสะอ้านมึงพะนะ เที่ยมีแล้วก็ขานที่เขา <laughs> ขั้นแรกก็จัดของนำ เฮ้ยนี่ทำความสะอาดอยู่หน้าเคาน์เตอร์นี่ก็เมื่อยแล้วนี่แต่เช้า โอ้โหทำความสะอาดแปลนเอเตอร์จัง แต่ก่อนจักอีหยังอียาถิ่มอยู่นี่เก็บไปถิ่มหลายแล้วนี่ เขาบ่เมียนเนาะ จัดอยู่ผู้เดียวนี่โอ้ยสิคนกันละลายเว้ย จักอีหยังเข้ามาซ่อนไว้ยัดไว้มีฮอดปฏิทินหนึ่งม้วนไว้เฮ็ดหยังอยู่บาดนี้ ปฏิทินก็บ่ไปแจกคนก็ได้ เคาน์เตอร์หกหก หกคัก มาปัดเบิ่งนี่ทำความสะอาดอยู่นี่ตั้งแต่เช้านะนี่ก็มาซ่อนไว้ ว่าไปแจกเขาบ่ได้มาซองมันจักเทื่อ ปล่อยให้เขาขายอยู่ มันจะสิเบิดปีแล้ว โอ้ยเนาะ หอยก็บ่ไปหอยมาม่วนไว้อยู่คือเก่าอยู่ โอ้ยงามจ้ะ ปฏิทิน จนสิเบิดปีแล้ว เขาจะมาสอกเห็น บ่ให้เขาเจ้าไปใช้ จัดหน้าเคาน์เตอร์นี่ก็โอ้ยคุ้มค่าแล้วล่ะ200นะ จักหยังจักยาสิคนกันหลายๆบาดนี้ เทิงจัดเทิงจม ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องพระจิน โรงงานเขาก็ไปหอยแล้ว ขอบคุณจ้าโอ้ยหอยไข่เนาะบัดนี้ สิเบิดปีแล้วจังมาหอยโอ้ยเอาไปเสี่ยงไว้เนี่ยนิดหน่อย บ่ได้กลับมาตรวจร้านของเขาจักเที่ย เอาไปไว้ที่นั่น มื้ออื่นเขาบ่มาก็สิบ่ได้จัดของผู้เดียวบ่ขายของผู้เดียวบ่เนาะบัดนี้ นี่คือเว้นเดี๋ยวจะบ่ค่อยมีลูกค้าหลายปานใด ช่วงเที่ยง ช่วงเช้าช่วงเที่ยง ช่วงแลงๆช่วงบ่าย 2บ่าย 3ก็บ่ปานใดพุ่นละช่วงนิดหน่อยเลิกเรียนแล้วบัดนี้ ขอบคุณค่ะร้านหนูตา ไปจัดของไปนำแต่เมียนนี่ก็เมื่อยแล้ว ปัดขี้ฝุ่น เช็ดถูกวาดน้ำมันนี่ก็เมื่อยแล้วอย่าให้จัดของเถอะ จะเป็นอีหยังแน่เขามายัดไว้ส่งแล้วเสีย บ้าแต่เขาจะตัดอ้อยไปขายบัดนี้ ขายอ้อยเด้อขายอ้อยเพราะบ่แม่นเขาจะไปปลูกไป ปลูกอ้อยเสียงรถมันดัง ปิดเสียงไว้ก่อน